อันยองยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ หลังจากอะไรที่เราได้ไปเปิดนางฮินะนะคะ ที่ไปการันตีฮินะมานะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอะไร แล้วก็เปิดไปเลยสิคะ ฉันก็ไปนั่งนั่งนึกนึกนอนนอนดูแลเธอ ก็แบบว่า ความ limited มันค้ำคอเนาะ <laughs> แล้วเพชรเราก็มี ฉันก็คิดว่า เอ๊ะ ก็เปิดก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ พอฉันไปดู roadmap มาละ คือฉันก็ข้ามหลายตู้อยู่อะไรแบบนี้ คือจะไปกดอีกทีก็น่าจะเป็นโดเรมอนเลย นางโดเรมอนน่ะนะ ฉันว่าเพชรก็น่าจะถึงพอดี ถ้างั้นก็อ่ะ เปิดฮิโอริให้มันแล้วไปเลยนะ มันเป็น limited ไง ไอพวกตู้ banner อื่นมันมีโอกาสหลุดได้นะ อันนั้นก็ไม่ได้ซีเท่าไหร่ แต่ความ limited นะเนาะ ความชุดว่ายน้ำมันเราต้องมี นั่นแหละก็ไปหาเพชรมาได้ละ 24,000 นะคะ แต่หวังว่าก็ไม่ต้องใช้หมดนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปพี่นะไปก็จะได้รู้ว่าความเกลือมีอยู่จริง Summer Phase 2 นี้ไม่ใช่วันของเรานะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะคะทุกคนว่าเธอว่าออกไหม เจ้าแม่หวนหวนเจ้าพ่อแถบ นางแถบมันออก2ตัวแรงมาก มันกด230อะเธอ แล้วเราจะออกไหมล่ะ ถ้าฉันจะเปิดที่ฉันไม่น่าไปกดการันตีฮีนะก่อนเลยอ่ะ เฮ้ย ออกไหม ไม่ออกนะคะทุกคน โอเค ดวงคืออะไรดีวันนี้ วันนี้ก็วันใหม่แล้วนะคะ หวังว่าดวงมันจะแบบ เอ๊ะ มันยกได้นี่หว่า ใช่ไหมล่ะ อันนี้2ดาวนะคะ ไป
本の中の物語のように、
เธอว่ามันจะออกไหมขอไม่การันตี ขอไม่ถึง100 โลได้ไหม
私たちの物語が
ไม่ถึง100โลจะดีมากนะคะ
始まります。
เปิดเร็วๆไปเลยนะคะ ตื่นเต้นน่ะ ถ้าเริ่มที่จะเปิดก็ต้อง อันนี้เอานางฮารุมันเลยนะ เผื่อแบบโป๊ะออกมา อุ้ยไม่ได้ว่ะ นางหวนก็ไม่ช่วยเรานะวันนี้ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนว่า ฮินะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่ฮิสิ อ่ะ เอาใหม่ มันต้องเป็นอะไร อิโยริ ไม่ใช่ฮิโยริ อุ้ยแต่2ดาวเยอะอยู่นะ
ごきげんよ
ข้ามไปเลย
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。
ได้ทีละ5เองเหรอ
はじめまして。
2ดาว ก็บุญเหมือนกันนะ ออกยัง จะออกหรือยัง 3ดาวไม่มาเลยเหรอ 3ดาวน้อยมากรอบนี้ เมื่อกี้มันเก็บขึ้นนะ อ่ะ อี E O พิมพ์ยากจริงๆ แต่มันไม่ออกหรอกนะว่ามันเป็นอันนี้นะคะ
お会いできて嬉しいです、先生。
เป็น 2ดาว 30ละโลที่
先生は
40มาค่ะทุกคน
何のアイスが好きですか？
สภาพชีวิตสู้ปะ สู้ชีวิต แต่ชีวิตกลับสู้กลับ <laughs> อิโอริอุ้ย summer phase นี้คือไม่ใช่ตัวของฉันน่ะ มายังไม่มานะคะเฮ้ย มันร้ายเหมือนกันนะฉันว่า หวนหวนก็ไม่ช่วยเราแล้วจังหวะเนี้ย ฉันต้องไปล้างดวงล้างเคล็ดนะ ช่วงนี้ก็คือเกียร์บ่อยนะ หลายๆเกมละ
うちの言葉の方がより自然かもです。
40 แล้วนะคะ
はじめまして。
คือ240แล้วนะ ถ้านับดีๆอะแพทเนี้ย ตั้งแต่เปิดมาก็คือนะ ทำไม3ดาวออกยากวะ รอบที่แล้วมันออกง่ายจังเลยหรือว่า ฉันโดนคำสาปอีกแล้ว ไม่มาจ้ะข้ามไปเลย พิมพ์หวนๆข้ามนะคะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ยาวๆค่ะ อุ้ย อยากการันตีดีไม่เอาเด้อ มันโผล่มาได้ยังไงวะ ไอแถบตอนแรกมันก็เกลือนะแล้วมันก็ออกมาเฉยเลย หน่อยแน่ เธอมันไม่ขึ้น3ดาวเลยเว้ย มันเป็นไปได้หรอ ที่แบบ ฉันว่าต้องออกไปรีก่อนแป๊บนึง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
มันไม่รอดละ
私がすぐに駆けつけますよ。
60อีกแล้ว แต่สมัยซัมเมอร์1ก็เกลือจัดอยู่นะ ฉันน่ะไม่มีดวงกับเกมนี้หรอก ถ้ามี ลิมิเต็ดนะ <laughs> ความ ลิมิเต็ด มาค้ำคออย่างงี้ล่ะ เปิดอีก คือรอบที่แล้วมันได้2ตัวเราก็ต้องเก็บไง เราต้องเก็บให้ครบ ไม่มาจ้ะ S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  เฮ้ยหรือว่าต้องใช้ตาสัญลักษณ์ของเราเพื่อมาช่วย ฉันว่าอาจเป็นได้
私が来てもよかったんでしょうか。
ไปเช็คแป๊บ
邪魔だと思いましたら、
อุ๊ยอาโกะ2ตัวเลยเหรอ
いつでも
มันจะออกไหม
おっしゃってください。
อีนางไออีนี่มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวฉันจะหยุ่มหัวมันละ มันชื่ออะไรนะอีตัวเนี้ย เดี๋ยวฉันจะหยุ่มหัวมันเดี๋ยวก่อน มันไม่มาเลยเหรอวะ3ดาวไม่ออกอะไรเลยอ่ะ คือฉันไปดูของช่องอื่นเขาเปิดนะเขาออกกัน3-4ลุงกันออก 4-5ตัว
本の中の物語のように、私たちの物語が
แพ็คละ2 ตัวอะไรอย่างเงี้ย
始まります。
อุ้ยเราก็เคยแบบ เราก็เคยไง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่นานมาแล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะต้องหมดเลยแล้วล่ะเฮ้ย 24,000เลยนะ มันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ เฮ้ย เอาไป 2ดาวก็น้อยนะ
自警団任務の延長ですね。
2ดาวเยอะๆก็ดีเหมือนกัน
トリニティの安全のためなら、
อ่ะ90แล้วค่ะ 90 แล้วค่ะทุกคน
いくらでも協力します。
จะครึ่งการันตีแล้วนะ อ่อนจะเอาไงกับฉัน นางฮิโยริ3ดาวออกก็ใช่ว่าต้องมาลุ้นอีกนะ มันไม่ออกลุงเลยเหรออุ้ยทำไมบูดอย่างนี้อ่ะ โหรอบนี้คือฉันก็รู้สึกว่าทุกคนก็เกลือนะไปดูในกลุ่มมาทุกคนแม่ง10โล 10โลอะไรคือ 10โล
面白い物語が始まるよ。
งงมากอะไรคือการเปิด10โลออกมันคือมันไม่ใช่หรือเปล่า มันไม่ถูกต้องฉันว่ามันไม่ถูกต้อง ตอนฟาดให้มันออกม่วงหน่อยสิ เฮ้ยเธอมันไม่ออกม่วงอะไรเลยอ่ะหรือว่านางฮารุอาจจะไม่ตอบโจทย์ รอบที่แล้วเป็นอิฟูมินะอิฟูมิให้โชคเวอร์ หรือว่าฉันเอาอิฟูมิมา
別に協力するつもりはないんだ。
เอาอิฟูมิมาดีกว่า
うん？
ฮะ111แล้วเหรอ
くれるの？どんなの？
เธอ
どんなやつ？
ฉันเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย311แล้วเหรอ โอ้ยเพชรฉัน <laughs> ไม่นะ ฮับหมดรอบนี้ก็รออีกทีโดราเอมอนเลยนะจ๊ะหนู สภาพรอบที่แล้วอ่ะอิฟูมิใช่มันไหมล่ะ ตู้อิฟูมิก็ไม่เปิดห่างเอ้ย แม่งเปิดผิดตู้อีหนอขิด <laughs> ไปเปิดตู้ฮีนาก็คือจบละ ช่างมันการันตี2ตัวก็การันตีก็เราก็เตรียมใจอยู่แล้วเนาะสำหรับซัมเมอร์เราก็คงไม่เปิดตัวอะไรแล้วล่ะ สภาพ หน่อย เนี่ยนะถ้าไม่ขึ้นชื่อว่าลิมิเต็ดฉันไม่เปิดหรอกนะ
本の中の物語のように、私たちの物語が
นั่นแหละอย่างที่บอกไปความ limited มาค้ำคอ200ใช่ไหมการันตี
始まります。
ดูก่อนเพื่อความชัวร์ โอเค คำว่าไม่มีมันเจ็บใจนะ คำว่าไม่มีมันเจ็บใจนะทุกคน มันจะม่วงมาหรือยังเปิดมาขนาดนี้ไม่3ดาวไม่ออกเลย เอาเธอมันจะไม่หวังแล้วอะ <laughs> คือฉันเลิกหวังแล้ว เฮ้ยเอ้าออกได้ไงอะ
試練が怖い。
เอาม่วงเหรอตะกี้ อุ้ย เอ้า
小さいからって舐めないで。
อุ้ยออกเถอะขอร้อง
怪我をされた方はいらっしゃいます。
save your life หน่อย
本の中の物語のよう。
ฉากตัดทะเลนี่ ทะเลไหม ใครวะ ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วเย้อุ้ยฉันตกใจฉันนึกว่าเป็นฮีนะ
別に
เย้ออกแล้วเฮ้ย
ご主人様と一緒に
อุ้ยเธอฉันเหลียวเพชรฉันเหลียวเพชร
楽しい一日を始めちゃおう。
ฉันเหลือเพชรเดี๋ยวทุกคน
試練が怖い。
ฉันไม่เหลือเพชรแล้ว
少女を美しくするの。
น้ำตาจะไหล เธอทำไมฮีนาไม่เป็นอย่างนี้วะ
条件はクリア。
อุ๊ยหรือว่าฮิวริโชของเรา130สาธุ อุ๊ยเหลืออยู่เพชร เพราะฉันนึกว่าจะต้องศูนย์ซะแล้ว โอเคมีเปิดโดเรมอนอยู่เดี๋ยวหอมซะหน่อย อุ๊ย แรงมากฮิโยริ อุ๊ยหล่อนคือบุญของฉันก็คิดว่าเปิดฮิโยริกดการันตีฮินะนะคะ rate นี้แต่คือเราหวังฮินะไม่ได้สุดอุ๊ยโอ้ยได้แล้วทุกคน เมื่อกี้ตัดทะเลนะเป็นเอเกน่าใช่ไหมเป็นเอเกน่า2ตัวใช่ไหมฉันตกใจหมดเลยฉันนึกว่าฮินะเปล่าวะขอลุ้นไม่เป็นฮินะก็พอ ได้แล้วนะคะ Summer Fest เหลือแค่อิซุมินะคะอิซุมิมันไม่การันตีไงก็เดี๋ยวรออิซุมิหลุดมาแล้วก็จะครบเซต summer นะคะ Hot Hot Summer อ่ะ Hot Hot Summer มาดูลำดับที่ได้นะคะ สำหรับนะคะ รอบนี้นะ3ดาวออกยากมากนะคะ ล่าสุดที่เราได้ก็มีแค่ตัวเนี้ยยูสึที่หลุดมากับ ไม่ใช่อันนี้ตัวที่2แล้วก็นางเนี่ยอาซึสะแดงหลุดมา1แล้วก็ตัวนี้2แล้วก็เปิดเป็นฮิโยริ3นะคะอันนี้ออกแบบไม่การันตีนะเธอสภาพ สู้ patch ที่แล้วไม่ได้ patch ที่แล้วออกใครบ้าง patch ที่แล้วออกตัวนี้นี่มาชิโร่1มาชิโร่1นะอาซึสะแดง1อันนี้1อันนี้1นะคะโอชิโนะ1ชุดว่ายน้ำอันนี้การันตีมาเธอดูสภาพอยู่แล้วมันก็อุ้ยมันก็ออก1 2 3มันก็ออกเหมือนเดิมเป๊ะเลยดีกว่า ก็แรงอยู่อ่ะก็ถือว่าครบตามกำหนดการนะคะ ตัว Summer War นะ แล้วทุกคนล่ะเปิดเสี่ยงเสียหายไปเท่าไหร่สำหรับ2ตัวไหมทุกคนเก็บ2ตัวหรือว่าตัวเดียวฉันเก็บ2ตัวเนาะความ limited นะเธอความ limited มันค้ำอยู่คอเราดีนะคะทำให้เราต้องกดนะคะ กว่ามันจะวนมามันก็นานอีตัวอื่นเนี่ย มันก็ยังแบบว่ากดแล้วมันก็หลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ภาวนาละกันอย่างบางตัวก็เก็บเศษได้นะ ถ้าเราลงด่านยากบ่อยๆอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละละกันนะพอใจแล้วนอนหลับสบายแล้วทุกคนวันนี้ครบแล้วนะคะเนี่ยฉันว่าอีฟูมิคือเจ้าแม่ของเรา เจ้าแม่อีฟูมิแม่ถ้าหนูมีเพชรเหลือหนูจะกด summer แม่ถ้าแม่มาอีกรอบหนึ่งนะอีฟูมิจัง โอ้ฉันรักอีฟูมิมากเลยอ่ะ โอ้ฉันปั้นอีฟูมินะว่าไม่ได้นะ จะหาว่าเต้าข่าว ปั้นอีฟูมินะจ๊ะเอาไปลงบอสเซเซตก็คือปังอยู่ เดี๋ยวปั้นเดี๋ยวหนูปั้นแม่ตันเลยแม่เอา EX เต็มสกิเต็มเลยแม่หนูให้เลยอีฟูมิจัง โอเคนะคะก็ไปแล้วทุกคนสำหรับ Summer Fest นี้ครบได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่ว่าอย่างน้อยก็เพชรไม่สูญนะฉันก็ถือว่าโอเคอยู่ เสียไปทั้งหมดประมาณ200 330 330 โลนะ หรือเปล่าวะใช่เปล่าวะใช่ แบบ33ครั้งอ่ะ นั่นแหละนะทุกคน โอเค ไปละทุกคนขอให้โชคดีกับฤดู summer fest นะคะ ของ BlueArchive นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน limited หน้า เอ้ยตัวหน้าก็ต้องจะเป็น อุ้ยถ้ามันเรียงตาม roadmap ญี่ปุ่นนะ จะมีมิกุ แต่มิกุก็ดูก่อนละกันว่าเพจจะไปพอกดโดเรมอนไหมเพราะตู้มันใกล้ๆกัน ก็คลิปต่อไปน่าจะเป็นโดเรมอนเลยแหละ ฉันคงไม่ได้เปิดตู้ต่อไปละ โดเรมอนเสร็จก็วากาโมะเลย เราเก็บ limited ก็พอนะคะโอเคบ๊ายบายแล้วทุกคนโชคดีนะ หวังว่าจะได้ออกตัวที่ได้แล้วเหลือเพชรไปเปิดตัวอื่นนะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็อันยองค่ะทุกคน